โอ้ ช่างเตี้ย ทำเสร็จแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับช่างเตี้ย ช่างเตี้ยนะครับ ช่างเตี้ยติดระบบไฮดรอลิก โอ้โหยำสายยำไรมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็วางหางลงแล้วนะครับ เรามายกดู ก็เรามายกดูว่า มันจะเป็นยังไงมันต้องเสริมต้องผ่าตรงไหนหรือเปล่า แต่ห้ามยืนใกล้นะครับอันตรายมาก
ตบมือ
อืม เสร็จแล้วนะครับอ่ะ อ้าวปืดอ้าว
ดิ้นเลย
รั่ว ติดตั้งระบบนะครับ มันมันโอ้ไปแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
นี่นี่นี่นะ นี่เลย เออ
ไอ้เปรงปิงกระบอกเหรอ
วิ่งเลยตัววันวิ่งเลยนะ
ฮะ เปรงปิงกระบอกเฮ้ย
ลองมานะ
น้ำมันเต็มกระบอกได้ยังอ่ะ
นะ ไม่เป็น นี่ ไปอยู่ใต้ใต้ผมเลยมันจะกิน ไอ้พวก
เนี่ยครับเป็นการลองระบบนะครับ ก็ ไล่น้ำมันให้มันไปอยู่กับกระบอกก่อนเพราะกับกระบอกมันไม่มีน้ำมันนะครับผม นี่โอ้โห งานฝีมือช่างเตี้ยนะครับ งานฝีมือช่างเตี้ย
เออที่เงี้ยหนูหน่อย ลอง บีบเอ็มมาไม่ขึ้นเดียว
แต่พ่วงบ้านหรอ
ไปพวงตุ่มๆแต่
เนี่ย
เออหน่อยแย่หรอ
แต่เป็นต้นไหน
บ้าน บ้านหนึ่ง
โอ้ชายบ้านนามาตอนไหนเนี่ย
เย้มาจนจะจบคลิปแล้วเพิ่งแต่ทักเพิ่งแต่ถามยังไงหนอ เรามาดูกันครับว่า มันจะขึ้นหรือเปล่า ไล่ระบบ
โอ้ยโอ้ยนาย
โอ้ยช็อตช็อตช็อต
ได้ไอ้ มีมือ
<laughs> โอ้ ให้เป็นหนีบมือกันอย่างนั้นจ้ะ อ่ะ ถ้าขึ้นก็คือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ
โอ้ต้องขึ้นเลยเนาะ
<laughs> ส่วนเจ้าฮีโน่ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับนู่นเขาไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วโอ้ยเขายกหัวใส่นู่น ยกหัวใส่เลยครับ โอ้น้ำมันน้ำมันน้ำมันยังไม่ไป นี่เขายกหัวใส่เรียบร้อยแล้ว เจ้าฮิโน่คันนี้ทีนี้ก็เหลือแต่ตัดกระบะย่นออกมา นี่ครับ ที่ถ่ายให้เห็นดูยกหัวใส่แล้วครับ คานมันแคบหรือเปล่า หรือว่ามันแบบไหน หรือว่าหัวมันใหญ่ นี่ ยกหัวใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ช่างเตี้ย ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนั่นต่อว่า จะขึ้นได้หรือเปล่า เอาเรามาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะ นี่ก็ ทำการเติมน้ำมันอยู่นะครับ
วิทย์เป็นไง เออ รกเสร็จไป มายึดโทรศัพท์ไอ้เก่ง ฮะ ยึดโทรศัพท์เก่ง มีเงินตังค์ยังไงเนี่ย
มาเครื่องบินแต่ว่าเลย
นี่แหละ คือพ่อจะได้จับจ่ายเรา
อืม ยังไม่ได้หมุน อ่า เอาช็อตไป ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ขยับแล้วขยับแล้วโอ้โห ขึ้นแล้วครับคอยดูว่า
น้ำมันหมดอีกแล้ว
ฮะน้ำมันน้ำมันน้ำมันมัน กำลังไล่ไปกระบอก ต้องเติมน้ำมันเรื่อยๆ
แต่เราจะลองจมเหมือนกัน
เอาลงลงลง
โมสายเดินมาเลย
ลงเอาลองลงดู ลง โอ้ แต่ว่าน้ำมันน้ำมันมันกำลังเข้ากระบอกอยู่
ลองเธอทำไมเนี่ยน้อง
อืม
ทำพร
ไป
ว่าเธอลิงนี้
<laughs> เอาขยับเลย ขยับเลยยกเลย โอ้ยไฮโดรลิกมันพอบ่
หมดแล้ว
อ่ะเอาไปดูว่ามันได้แค่ไหน นี่ครับเวลาไฮโดรลิกไฮโดรลิกพอมันก็ขึ้นปื๊ดเลยแหละครับ ไฮโดรลิกหมดครับ
อ่ะจง ขอ
ไฮโดรลิกหมดไฮโดรลิกหมด ลง มันต้องมันต้องดามจริงๆเนี่ยนะช่างเตี้ยเนาะ เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้มาเงี้ย ถ้างั้นมันอ่อนเนาะ ใช่เอ๊ะ มันให้เราเอาเหล็กมาไอ้นั่นดิถ้างั้นมันอ่อนดิ มันมันมันโยกฟึบฟึบฟึบเวลาขึ้นอ่ะ
ก็แบบภาพในบ้านเถอะติดมือ
นี่ไอ้เนี่ย มามายันอันนี้ไว้นะ
อ๋อ
เออ ต้องทำจริงๆแหละถ้าไม่ทำ
มาได้เลยดิ
มันโยก
ลองไปยาวเลย
เนี่ยเนี่ยเวลามันขึ้นอ่ะดูอ่ะมันโยกแล้วมันทำให้ นั่นได้ เนี่ยเนี่ย อืม
ไอ้ยังพอละคันเดียว
มันต้องใส่น้ำมันอีกดิน้ำมันมัน ไม่เต็มกระบอก
เนี่ย ตัวนี้มันเล็ก
อืม เนาะ ต้องต้อง
คือเก็บพักน้ำมันมันเล็ก
นั่นแหละ
แบบซื้อใหม่
เออต้องทำที่
อันนี้ไปทวนหมดดิ
ต้องต้องทำที่วางน้ำมันบ่ ต้องทำที่วางน้ำมัน โอ้เสร็จแล้วครับ ทำหางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็คือส่งงานครับรถคันนี้ เออ อ่า
อาสาทำโลก
ก็ระบบนี้รู้แล้วนะครับว่ามันขึ้นลงยังไงแล้วก็ ปิดฝาท้ายแล้วก็ส่งงาน โอ้โห ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับกับหางของเจ้า Rocky Taylor คันนี้ครับสวัสดีครับ